ควบคุมแล้วครับลากสายยางลงไปแล้วครับ
โรงเรียนอำมาตย์พานิชนุกูลนะครับวันนี้ก็ได้จัดกิจกรรม แผนเผชิญเหตุโดยเฉพาะ การเกิด การรั่วไหลของสารเคมีแล้วก็เกิดเพลิงไหม้ในอาคารสูงหกชั้นด้วยกันนะครับจุดประสงค์เพื่อที่จะให้ลูกนักเรียนได้รู้ถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้นและแนวทางวิธีการที่จะหลบภัย นะครับทำอย่างไรที่จะเกิดความปลอดภัยที่สุดกับทุกคนและไม่เสียหายต่อทรัพย์สินทั้งหมดนะครับจึงได้เรียนเชิญเจ้าหน้าที่จากเทศบาล อำเภอเมืองกระบี่นะครับโดยท่านสมเด็จสุการท่านให้ความอนุเคราะห์ในส่วนของเจ้าหน้าที่และบุคลากรมาให้คำแนะนำและทำการซ้อมแผนประสบภัยต่างๆนะครับซึ่งวันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จาก ลูกนักเรียนในอาคาร สิบเอ็ด ซึ่งมีครูและบุคลากร และนักเรียนรวมทั้งสิ้น หกร้อย กว่าคนนะครับที่อยู่บนอาคารเคลื่อนย้ายอย่างมีประสิทธิภาพ ภายใน เจ็ดถึงสิบ นาทีทุกคนปลอดภัยและเข้าที่เรียบร้อยนะครับกิจกรรมดังกล่าวก็ส่งผลต่อการเรียนรู้ของลูกนักเรียนถือว่าเป็น Active Learning นะครับที่เขาได้เรียนรู้และปฏิบัติจริงใน การนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของทุกคนนะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะสะท้อนให้ถึงแนวทางวิธีการการจัดกิจกรรมและทักษะชีวิตให้เกิดกับลูกลูกนักเรียนทุกคนเพื่อจะนำไปใช้ต่อไปครับ
มีนักเรียนที่เป็นลมอยู่ อ่าลงมาหมดเลยครับลงมาหมดเลย คุณครูเจ้าหน้าที่นักเรียนทั้งหมดตกลงมาหมดนะครับ นักเรียนลงมาครับ ลงมาครับ นักเรียนลงมาครับคุณครูครับ เดินไป เดินเดิน เดินครับพี่เดิน เจ้าหน้าที่ดับเพลิงไปขึ้นไปข้างบนนะครับ คุณครูลงมาด้วยนะครับคุณครู ถ้าคุณครูอยู่บนตึกเจ้าหน้าที่ทำงานไม่ได้นะครับ
เราจับเวลาอยู่นะครับการการเคลื่อนย้ายกี่นาทีนะครับ
เชิญครับ พี่แมวพี่เชษฐ์ไม่ลงมาเลย มาครับรถดับเพลิง ครับไม่ถึงจุดเกิดเหตุ ควบคุมเพลิงครับลากสายยางลงไปแล้วครับ ลากสายน้ำนะครับ เออ รับด้วยสภา เจ้าหน้าที่ยังควบคุมเพลิงอยู่นะครับ
ครับ ทั้งในส่วนของเทศบาลตำบลเมืองกระบี่นะครับเจ้าหน้าที่จาก ตลอดจนครูอาจารย์ทุกท่านที่ช่วยเหลือในการเคลื่อนย้ายอพยพลูกนักเรียนที่
ไม่เกินสิบห้านาทีนะครับ ของเราใช้เวลาไปเจ็ดนาทีนะครับเจ็ดนาทีคือและสายหัวฉีดนะครับไปที่เปลวไฟ นะ ก่อนที่เราจะใช้ถังเคมีเราดูที่มาตรวัดด้านข้างนะครับสองนาฬิกานะครับพื้นที่สีเขียวคือใช้การได้ นะ
ความอนุเคราะห์จากคุณครูที่สวมเสื้อเหลืองสวมหมวกนี่ก็คือในทีมจิตอาสาทั้งหมดนะครับ
เคลื่อนย้าย
ในนามโรงเรียนอำมาตย์ต้องขอบพระคุณท่านนายกขอบพระคุณ
มสอง ย้ายนะครับ
ทุกฝ่ายโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยนี้ต้องขอบคุณมากและโอกาสหน้าหากมีการซ้อมใน อาคารตบอื่นๆอีกก็คงจะต้องขอความร่วมมือจากท่านอีกนะครับขอบคุณมากครับ